เราก็แก่แล้วด้วยนะ แล้วก็เรามีโอกาสได้ได้คุยได้เจอกันอีกอะไรเงี้ย มันก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นอะไรที่ดีนะพี่ มันพอแต่ก่อนนะเราจะชอบติดว่าแบบชอบอยู่คนเดียวมาก ชอบแบบไม่ได้คุยกับใครอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเอาจริงมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเวลามันยังไงมีมันก็รู้สึกดีกว่านะ สถานะอะไรเนี่ยเราก็แบบไม่ได้มาถามขอกันแล้วอะตัวผมก็โตแล้วแล้วผมก็ไม่ใช่คนมุ้งมิ้งแล้วก็แบบรู้สึกเขินนะถ้าต้องมานั่งแบบถามว่าแบบเป็นฟงเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าแบบสำหรับผมอะมันคือเกินจุดนั้นแล้วด้วย แล้วก็เราก็แบบ ไม่ได้คุยกับใครเลยอะไรเงี้ย ก็คุยอยู่คนเดียวเราก็เลยรู้สึกว่าเออ มันไม่ไม่ถึงมันไม่เคยตกลงว่าเป็นคบกันหรือแฟนกันแต่สำหรับผมอะมันก็เหมือนนะเราความเห็นไม่ตรงกันหลายอย่าง แต่ว่าไอ้ไอ้สิ่งเนี้ยมันแปลกดีที่แบบรู้สึกว่ามันทำให้เรายังคุยกันได้อยู่อะสำหรับผมก็คือว่าไอ้เรื่องนี้แหละที่แบบเราปรับความเข้าใจกันไม่ได้สักที สิ่งที่เราชอบคล้ายกันนะมันจะมีเรื่องดนตรี เรื่องเพลงที่เราชอบการร้องเพลงชอบดนตรีนะผมว่าก็อาจจะให้คนได้เห็นมุมนี้มากหน่อย ประทับใจอะไรอ่ะก็คงเป็นคนที่แบบนิสัยดีแล้วก็น่ารักมากๆ จริงจังจริงจัง <laughs> จริงจังจริงจังอยู่แล้วจริงจังอยู่แล้วโอ้โหรัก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 
มาร่วมงาน
ครับผมก็ขอขอฟังหนังก่อนนะ ก็วันนี้มากับนี่เลยนะครับ Blue Beetle นะครับ เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ตัวใหม่ที่แบบว่าอยากให้แบบว่าหลายคนได้ลองเปิดใจดูนะ เพราะว่าผมดูแค่ตัวอย่างก็สนุกมากแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมีความพิเศษหลายอย่างและที่สำคัญเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้คือสามารถดูได้ทั้งครอบครัวด้วย ก็อยากแบบว่าฝากภาพยนตร์เรื่อง Blue Beetle ด้วยนะครับผม
อ่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบดูหนังแบบเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้วใช่ไหม
อืม ชอบ เป็นผมเนี่ยถึงอายุเยอะแต่ผมยังแบบมีนิสัยบางทีอะยังเหมือนยังเหมือนเด็กอยู่
น่ากินไทยปะ
ไวเลสเรา
ไม่มีพี่
แล้วไม่เสียงมันกล้อง
ไม่รู้เสียงมันเหมือนออกห้างเลย <laughs> แปลกจัง
หรือว่าเป็นไมค์นี่เหรอ
ว่าไมค์ใครตีกับไมค์งานเปล่า
อ๋อ เพราะมันเหมือนไปออกลำโพงเลยนะพี่นะ
แล้วทำไมเสียงมันกล้อง เอาไมค์มาวาง
อืม
ไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะไปต่อนะ
ไม่เป็นไรครับผม โอเคฮะ
อ่ะเป็นคนชอบดูซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้ว
ใช่ฮะ
แล้วก็ต้องพูดเรื่องความรักให้คนชั้นเจ็ดได้ยินหมดเลยนะ
อะไรจะทั้งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ได้หมด
<laughs> เออ เสียงมันออกทั้งห้างจริงๆนะเนี่ย
ปิดได้ไหมคะปิดลำโพงใดๆได้
ไม่คือไมค์ใครจูนติดกับ
มันปิดลำโพงได้ไหมอ่ะเพราะว่า
<laughs> มันไปชนกันนะ ช่อง ครับผมหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก <laughs>
ไปกันใหญ่แล้ว
ไปกันใหญ่แล้ว
เออ
ไปปิดไม่ได้ไปเล่น ไปเล่นกิจกรรม
ก็มีต่อ อ่ะโอเคงั้นก็ต้องไปต่อแล้วกัน
ใครมา ใครมานะ
เพราะว่าเขาไม่ได้เขาเขามีเต้นบนเวทีต่อ
อ๋อครับผม
อ่ะต่อนะ
ได้ได้เดี๋ยวพูดเสียงดัง
เป็นคนที่ชอบดูซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้ว
ชอบอยู่แล้ว คือผมเนี่ยยังมีความที่แบบชอบหนังซูเปอร์ฮีโร่อยู่ เพราะว่ามันมันสนุกนะ แล้วก็เป็นแบบยังมีบูบูอะไรเงี้ยเลยชอบครับผม
เข้าฉายเมื่อไหร่คะเรื่องนี้
พรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้
อ่า
พรุ่งนี้คือวันที่ สิบเจ็ด สิงหา
ค่ะ
ใช่ พรุ่งนี้ สิบเจ็ด สิงหานะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม ใครที่ว่างครอบครัวก็ชวนได้ทั้งเพื่อนทั้งแฟนไปดูกันได้นะครับผม
ค่ะอ่าอ่ะเปลี่ยนลุคแล้วค่ะวันนี้มาเป็นแนวใหม่ค่ะ
อ่า ครับผม
หล่อแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ช่วงนี้ก็ขี้เก๊กครับผม
อ่า
<laughs> ช่วงนี้ขี้เก๊กขึ้นนะฮะ หลัง เพราะว่าคนคนชมเยอะขึ้นนะครับผม เราก็เลย
รู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าหล่อ ร้อนเงิน
รู้สึกจะดีใจดีไหมเนี่ยพี่ <laughs> หล่อเพราะร้อนตังค์นะฮะก็มันเป็นเรื่องจริงนะครับผมที่เราเอามาล้อเล่นนะฮะใช่ <laughs> ก็รู้สึกดี
หลายคนก็แซวว่าแน็กสามารถใช้วิใช้ความหล่อของตัวเองให้เป็นประโยชน์แล้ว
อืม ก็ผมจริงอะผมรู้สึกว่าแบบเราแก่ขึ้นนั่นแหละพอเราอายุแบบจะสามสิบอะตอนยี่สิบเก้าเราเลยลองอีกสักครั้งหนึ่งว่าแบบเราจะลดน้ำหนักให้ได้แล้วก็จะลองแบบลองอยากลองดูว่าแบบมันจะทำได้ไหมเพราะว่าเราลองทำมาแบบหกเจ็ดปีแล้วมันไม่ได้ไม่สำเร็จอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือแบบเออมันลดได้แล้วตอนนี้มันก็เริ่มขึ้นมาแล้วเพราะตอนนี้ก็แค่เดือนเดียวนะผมขึ้นมาเกือบสิบเอ็ดโลแล้วอะ
แล้วตอนลดตอนลดลดไปเท่าไหร่คะ
ใช่ ตอนลดเกือบสามสิบโลเลยครับใช่ผมลดจากเกือบแปดสิบลงไปห้าสิบสี่
อ๋อ ก็อยากพิสูจน์ตัวเองแค่นี้เลยเหรอ
ใช่เพราะแค่แบบรู้สึกว่า หนึ่งแล้วเราเราเริ่มจะไม่มีจะกินแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่หยอกก็คือว่าเราเรารู้สึกว่าเราอยากดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเราอายุแบบผมว่าถ้าผมปล่อยตัวไปอีกนะมันจะแบบมันจะกลับมายากอะไรเงี้ยครับผม
มันมีจุดไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยมันต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วจุดพีคเลยอ่ะ
เออ
จุดจุดพีคเลยเนี่ยคือว่าตังค์ในธนาคารเรามันหมด
inspiration อ่า
พอแบบเราเห็นจำนวนเงินเนี่ยมันจะไม่เหลือแล้วนะ
ค่ะ
แล้วแบบผมว่ายุคนี้แบบเราต้องมันต้องยอมเหนื่อยอะที่แบบดูแลตัวเองหน่อยที่แบบจะกลับมาทำงานได้อะไรเงี้ยครับผม
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่มุก
มันก็มันก็ยาก เรื่องจริงอันนี้ไม่ได้มุกครับเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเฉยๆครับผม
เออ
แสดงว่าเราต้องการคือกลับมาเป็นแน็กคนหล่อ
ฮะ ใช่ <laughs> ไม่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 ขนาดนั้นหรอกก็คือว่าเรารู้สึกว่าแบบเอาจริงแบบแต่ก่อนอะผมเห็นเวลาแบบที่แบบเหมือนชอบมีนักแสดงเขาลดน้ำหนักเยอะแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบแล้วมีคอมเมนต์ในด้านที่แบบว่าแบบเหมือนเสพติดความผอมอะไรเงี้ยนะเราก็ไม่เคยเป็นนะจนแบบว่าตอนที่เราลดอะผมอะชั่งน้ำหนักทุกวันแล้วก็รู้สึกแบบมันต้องลงแบบสองสามวันโลสองสามวันโลแล้วก็เออเราเข้าใจเขาแล้วนะที่แบบว่าทำไมแบบเขาอยากลดลงเรื่อยๆจนผมลงไปแตะห้าสิบสามอะ
ออกกำลังกาย
ไม่ออกครับกินข้าวน้อยลงใช่คือ
อ๋อเพราะว่าก็เงินน้อยด้วย
คือจริงๆอะผมผมเป็นคนแบบติดน้ำพวกติดน้ำอัดลมกับเยลลี่อะไรเงี้ยเราก็
อ่าตรงนั้นได้
เราก็งดแล้วก็กินกับข้าวให้มันแบบน้อยลงอะไรเงี้ยครับใช่จะกิน
ไม่แต่รูปแต่รูปที่แน็กลงในโซเชียลไม่เห็นมีรูปแน็กจะอ้วนที่แน็กพูดมาเลยนะ
ไม่ผมเอาเอาผมปิดหน้าตลอด <laughs> แต่ก่อนนะไว้ผมยาวก็จะชอบแบบเอาผมอะปิดหน้าแต่จริงๆน้ำหนักผมมาช่วงนั้นคือขึ้นไปแปดสิบแล้วครับเกือบแปดสิบแล้วใช่ใช่ไม่ปกตินะผมหนักเจ็ดสิบสี่ถึงแปดสิบอยู่แล้วมันขึ้นลงนี้ขึ้นลงนี้อยู่แล้วแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมันมันหนักมันจนแบบมันรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบลดลงมา
เอาเหรอ หืม พี่ก็บอกพี่ไม่ตกใจนะแปดสิบ
กี่เดือนกี่เดือน
ไม่ตกใจเลยแปดสิบ
ใช่ไม่หน่อย
ไม่ตกใจสบายสบาย
<laughs> ใช่
ตกใจว่ามึง
ดีแล้วจริงๆใครที่ผมอยากบอกว่าใครที่แบบว่าถ้าไม่ได้ทำงานต้องใช้แบบหุ่นหรืออะไรเงี้ยก็คือว่ากินไปเถอะมีความสุขกว่าเยอะใช่
ใช้เวลานานแค่ไหนในการลดสามสิบ
ผมลงเร็วมากผมลงจริงๆอะคือเดือนเดียวก็ลงเกือบยี่สิบโลแล้วครับแล้วก็คือสองสามสองเดือนเนี่ยก็ลงแตะเกือบสามสิบโลแล้วครับ
อ่า มันมีไอดอลไหม
ไม่มีเลยมีแค่ว่าแบบเรา เราเป็นเป็นแบบว่าตอนนั้นอ่ะเราต้องมีที่ชั่งน้ำหนักอ่ะทุกชั้นของบ้านเลยคือตื่นมาปุ๊บชั่งเดินปุ๊บต้องชั่งแล้วต้องเห็นเลขที่มันแบบลดลงลดลงเรื่อยๆแต่พอมันแตะห้าสิบสามปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแบบมันหน้าแห้งตัวแห้งอะไรเงี้ยครับผมแล้วพอเราเริ่มรีวิวของกินอ่ะมันก็ทำให้เราแบบกลับมาแบบกินหยุดหยุดกินไม่ได้แล้วตอนนี้ใช่
มีใครมาทักเรื่องแบบสุขภาพไหมว่ามันจะเสียสุขภาพอะไร
ไม่มีเลยส่วนส่วนส่วนตัวผมมองว่าของผมเนี่ย ตอนที่ผมน้ำหนักน้อยอ่ะรู้สึกว่าสุขภาพมันดีแบบดีมากตัวผมนะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันกลับมาแบบลุกง่ายวิ่งโหนปีนแล้วก็แบบเฮ้ยรู้สึกร่างกายเรามันแข็งแรงกว่าแต่ก่อนเยอะมากอะไรเงี้ยครับผม
พอเรากลับมาแบบว่าเปี้ยแล้วคนชมว่าอะไรบ้างคะ
โอ้โหคนเขาชมว่าแบบ ไม่ค่อยมีคำชมนะพี่
ไอ
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ก็ก็มีชมบ้างก็แบบว่าเหมือนแบบว่ามันก็เป็นแบบเป็นกระแสเป็นพักๆบ้างอะไรเงี้ยที่แบบว่าเหมือนเราแบบไปยืนแบบเก๊กหล่อถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันก็แบบเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยคนก็จะชมว่าแบบเหมือนส่วนใหญ่คนเขาจำไม่ได้มากกว่าอะไรเงี้ยเขาก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนแบบเด็กๆรุ่นใหม่บางคนเนี่ยคือเขานึกว่าผมมายังอายุน้อยอยู่แต่จริงๆอะผมมาสามสิบกว่าแล้วอะไรเงี้ยพอหลายคนรู้ก็แบบตกใจเหมือนกันรู้สึกว่าแบบพอเราน้ำหนักลงอะเหมือนเหมือนมันดูเด็กกว่า
อ่าอ่า
ดูเด็กด้วย
ตอนปกติด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้ววันที่ไปตัดผมสั้นเท่าเนี้ยความรู้สึกในวินาทีนั้นเป็นยังไง
อืม อยากตัดใจจะขาดเลยครับผมตอนตอนตอนที่ว่าผมผมยาวเงี้ยแล้วก็แบบต้องตัดผมสั้นอ่ะแต่ก่อนเนี่ยผมจะไม่ค่อยยอมตัดผมนะจะชอบไว้ผมยาวอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังอะผมรู้ว่าผมแบบเขาจะให้ตังค์เรานะเราก็แบบเมื่อไหร่จะตัดวะเมื่อไหร่จะตัดวะอะไรเงี้ย <laughs> เพราะเพราะว่าพอตัดผมปุ๊บเขาก็
ขับเคลื่อนได้ด้วยเงิน
ใช่ครับผมชีวิตนี่ขับเคลื่อนได้ด้วยเงินจริงๆครับก็คือว่าพอตัดผมปุ๊บแบบเฮ้ยตังค์เข้าบัญชีไว้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบทำให้เราแบบเริ่มรู้สึกแบบมีแรงดูแลตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยครับผม
แน็กรู้สึกไงเวลางานเข้ามาเขาจะทุ่มค่าตัวตัวเลขกับเราค่อนข้างเยอะที่เราให้เปลี่ยนลุคนู่นนี่นั่น
ไม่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 ต้องเยอะมากครับผมเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ต้องเยอะมากก็ไปแล้วครับเดี๋ยวนี้
เอาจริงตอนนี้งานการ
รู้สึกไงพอเขาทุ่มเขาทุ่มตัวเลขเยอะเพื่อให้เรากลับมาหล่อ
<laughs> ฮะ
เหมือนอ้อนวอนว่าแน็กกลับมาหล่อเหมือนที่ได้ตัวเลขอย่างนี้มันมีอย่างนั้นมั้ย
อืม ครับ มันมันมันจะเป็นแนวแบบว่าประมาณนี้มากกว่าว่าแบบงานไหนเราคุยกันว่าเราตั้งเป้าว่างานเนี้ยเราอยากได้สภาพตัวเราเหมือนเหมือนใครเหมือนอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามแบบทำการบ้านเรื่องนั้นให้ได้อะไรเงี้ยเรื่องช่วงประมาณเกือบปีอ่ะครึ่งครึ่งปีที่แล้วเนี่ยผมจะจริงจังเรื่องเรื่องน้ำหนักหน่อยก็คือเหมือนแบบว่าถ้าแบบเขาบอกว่าเฮ้ยเหมือนประเทศเนี้ยเขาจะชอบคนผอมมากเราก็จะลดแบบ ตุ้มเดียวเลยเพื่อให้แบบมันดูเรียบผอมหมดทั้งตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะตอนนี้รู้สึกว่าแบบของกินมันอร่อยอะ <laughs> หยุดกินไม่ได้แล้วครับใช่
แล้วพอหล่อแล้วตอนนี้งานเข้ามาเยอะขนาดไหน
อืมเอาจริงเนี่ยผมผมต้องบอกว่าจริงๆผมยังเป็นคนที่แบบโชคดีมากนะที่แบบว่าคือช่วงที่แบบสภาพอย่างนี้หรือสภาพอย่างงู้นอ่ะมันก็ยังมีแบบผู้ใหญ่ที่ใจดีที่แบบว่าให้โอกาสเราตลอดแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราอ่ะว่าเราแบบอยากอยากรับอยากทำไหมอะไรเงี้ย <laughs> ก็ตอนนี้ก็คือว่าผมใช้วิธีแบบ เด็ดขาดก็คือแต่ก่อนอะผมจะไม่ค่อยรับงานพอผมรับปุ๊บผมมีเงินก้อนหนึ่งปุ๊บผมก็
อยู่ได้ละ
หยุดทำละ <laughs> อันนี้ผมก็ให้ผู้จัดการผมอะครับเข้ามาดูแล <laughs> ก็คือเขารับแม่งทุกอย่างเลยครับผม
ก็คือตอนนี้ก็ตอนนี้ก็
เป็นระบบมาก
อืม
คือโปรโมทว่าต้องหางานแล้ว
<laughs> ใช่
แล้วครึ่งปีหลัง
ไม่ก็ก่อนหน้านี้เราบอกว่าเราไม่มีผู้จัดการรับงานเอง
ใช่ก่อนอันนี้ไม่มีผู้จัดการตอนนี้เราก็ไปแบบไปตัดสินใจผิดอะครับไปตกลงกับเขา
อ่า
ว่าแบบเฮ้ยไปเราจะทำงานกันครึ่งปี
เออ
อ่ะ
แล้วเขาก็รับทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะแล้วครึ่งปีหลังนี้มีจองตัวกี่งานแล้วเยอะไหม
จริงๆก็ตอนตอนหลังก็มันก็เป็นเป็นเรื่องปกติของเรานะที่แบบมันจะมีแบบงานเยอะบ้างลดลงบ้างเป็นเรื่องปกติมันก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบเราเริ่มได้พักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยเพราะผมก็ไม่เคยแบบทำงานติดกันขนาดนี้มาก่อนเลย
อ่ะ แล้วแน็กงงไหมว่าขนาดเราไม่มีผลงานทางหน้าจอแต่เรามีงานตลอด
อืมอืม ใช่ผมผมยังเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรา ไม่เราเราก็งงเราไม่ค่อยงงแต่ผมอะในจังหวะชีวิตอะเจอเรื่องแบบนี้บ่อย ก็คือหนึ่งอะเรายังได้โอกาสจากผู้ใหญ่หลาย ๆ คน แล้วก็แบบหลาย ๆ คนที่แบบว่ายังชอบในเรื่องแฟนฉันเงี้ยส่วนใหญ่แบบว่าแฟนแฟนคลับผมจะเป็นคนที่แบบอายุเยอะหน่อยอะไรเงี้ยฮะก็ต้องแบบขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสมากกว่าอะไรเงี้ยครับผม
สินค้ามันเปลี่ยนไปด้วยไหมคะสินค้าต่าง
เปลี่ยนแต่ก่อนเนี่ยสินค้าที่ผมรับปีนี้เป็นสินค้าที่ผมไม่เคยคิดจะรับมาก่อนเลยทั้งทั้งชีวิตนะนะแต่ก่อนนี่ผมจะไม่รับเลย อะไรที่ต้องแบบใช้ทาหน้าอะไรที่ทาตัว
สวยๆงาม
หรืออะไรสวยสวยงามเนี่ยผมแบบพูดแต่ก่อนเด็ดขาดมากเรื่องว่าแบบเราไม่ได้ใช้อ่ะมันก็รับไม่ได้ครับ
แล้วตอนนี้อะ
ตอนนี้ก็คือเหมือนเหมือนพวกเหมือนประมาณว่าอะไรนะเจ้าของสินค้าเขาโอนตังมาให้
ๆอ่า
แล้วก็ให้เราใช้ของฟรี
อ๋อ
ผมก็ทามันทั้งตั้งแต่หัวจนเท้าเลยพี่ทาทั้งวันเลยครับ
อ่า
พอแบบว่าได้ตังค์ใช่ไหมผมก็ผมก็เลยทาสินค้าทุกอย่างแล้วก็ทดลองใช้จริงๆอันไหนเราไม่แพ้อันไหนที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริง ๆ มันก็ใช้ได้นะเพราะแต่ก่อนเนี่ย
อ่า
มันรู้สึกว่าเราแต่งหน้าปุ๊บเราก็แพ้ เราฉีดสเปรย์แล้วก็แพ้เหมือนตอนหลังเนี่ยมันมีสินค้าที่มันเป็นออร์แกนิกมากขึ้น ธรรมชาติมากขึ้น เราเลยได้แบบทดลองใช้แล้วก็เหมือนตอนหลังเนี่ยพวกแต่ละสินค้ามันแบบว่ามันต้องผ่านอย.ผ่านอะไรที่ดีมากอะไรเงี้ยเราก็เลยได้ลองใช้อันไหนที่เราใช้แล้วมันไม่แพ้แล้วก็มาบอกต่อคนอื่นได้ครับ
จริงๆแน็กให้ความให้ให้ให้ความมั่นใจแฟนคลับยังไงว่าเราจะรักษาลุคเนี้ย
ๆใช่ว่าเราจะไม่กลับไม่กลับไปแบบเดิมแล้ว
กี่เดือน เออ
ผมว่าถ้าถ้ามันหมด หมดสัญญาหมดอะไรเงี้ย
อ่ะเดี๋ยว
ผมก็ไปเลยครับผม
ขับเคลื่อนด้วยสัญญากัน
ใช่ครับผม
สัญญากี่ปี
สัญญาไม่ไม่ไม่นานหรอกก็คือว่า <laughs> เราเราทำงานอ่ะ ตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำหกเดือน แต่พอทำจริงมันก็แบบเวลาหกเดือนปีนี้มันไวมากนะเหมือนรู้สึกว่าเวลาช่วงหลังเนี่ยพอเราอายุเยอะมันไวมาก มันผ่านไปไวมากเลยคิดว่าแบบเออลองทำให้ได้สักสองสามปีดูอะไรเงี้ย
เราไม่ชอบแบบคนชมว่าเราหล่อ
เออ
โอ้ยผมผมว่าการดูแลตัวเองนี่มันเหนื่อยมากเลยครับ
แล้วเราเราชอบตัวเองในแบบนี้หรือว่าแบบก่อนหน้านี้
เออ
ผมอ่ะถ้าถ้าชอบในแบบก่อนหน้านี้คือมันมีความสุขตรงที่ว่าเรา ได้กินทุกอย่างแล้วผมกินขนมกินเยลลี่กินอะไรถึงแบบตีสามตีสี่ทุกวันอ่ะนะแต่ว่าตอนนี้คือมันก็ต้องแลกมากับด้วยการที่แบบดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับผม
หรือว่าเพราะเราหล่อแล้วเราคือ
สิงสาราสัตว์ สิงสาราสัตว์คุ้นหน้าเราไหมคะตอนนี้
ไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้น <laughs> หมาเห่าครับตอนนี้ไอ้ไอตอนผอมมากๆอะไรเงี้ย
เอา เห่าเพราะเราหล่อเนี่ยนะ
ไม่มาเห่านึกว่าแบบใครตัวผมผอมเดินมาอะไรเงี้ยเพราะตอนตอนนั้นผมผอมจริงๆใช่ผมหนัก
แสดงว่าแสดงว่าแฟนๆก็ต้องรีบจำแน็กในลุคนี้เพราะว่าอาจจะไม่ได้เห็น
ใช่
เพราะว่าจะอยู่ไม่นาน
ใช่ใช่แต่ผมว่าถ้าถ้าสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวก็ได้เห็นอีก
อ่า
อ่า
ครับเพราะว่า
อ่ะหรือว่าเพราะเราหล่อแล้วเรามีแฟนไงเพราะเพราะเรามีแฟนเราเลยหล่อหรือเปล่า
อืม อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ผมจริงๆเนี่ยผมหล่อตั้งแต่เกิดแล้วครับ <laughs> หยอกหยอกก็คือก็คือว่าผมอ่ะแบบเหมือนเปลี่ยนเป็นช่วงอายุเราช่วงนี้แบบอยากทำการบ้านเรื่องผอมเราก็ผอมเราอยากแบบว่า
แต่ตอนนี้มันหล่อมากขึ้น
ตัวใหญ่แล้วก็อยากตัวใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือพยายามอยากคุมให้มันผอมให้ได้นานที่สุดนี่แหละใช่ ตัวผมอาจจะแบบไม่ไม่ได้คลั่งขนาดนั้น <laughs> เป็นแบบผมเป็นคนที่แบบจริงจังนะครับผมในความรักแล้วก็แบบให้ให้ทุกวันเนี่ยมันสำคัญหมด อาจจะไม่ได้เป็นแบบคนที่แบบหวือหวาหรือแบบดูแบบ คลั่งเกินนะตัวผมอะนะ <laughs> ไม่ได้เป็นขนาดนั้นใช่
แล้วครั้งนี้มันเป็นเริ่มต้นจากอะไร
มันเริ่มต้นจากตัวผมรู้สึกว่าแบบ เราก็แก่แล้วด้วยนะ แล้วก็เรามีโอกาสได้ได้คุยได้เจอกันอีกอะไรเงี้ย มันก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นอะไรที่ดีนะพี่ มันพอแต่ก่อนนะเราจะชอบติดว่าแบบชอบอยู่คนเดียวมาก ชอบแบบไม่ได้คุยกับใครอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเอาจริงมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเวลามันยังไงมีมันก็รู้สึกดีกว่านะ มันมีความสุขดีครับ
เหมือนที่เคยบอกว่าแบบหาผู้หญิงที่เข้ากับสไตล์เรายากเขาเข้ากับเรายังไง
รู้ใจตัวเอง
อยากเอาจริงเราสองคนไม่ได้ไม่ได้เข้ากันได้เลยนะ
เอ้า
<laughs> เราเราผมจะบอกให้ว่าผมรู้สึกว่าแต่ก่อนเนี่ยทุกคนจะพูดว่า คนสองคนอ่ะมันต้องมีอะไรที่คล้ายกัน
ที่เหมือนกัน
มันเลยจะอยู่ด้วยกันได้หรืออะไรเงี้ยแต่ผมบอกให้ว่าพอมาเจอจังหวะชีวิตจริงๆมันมันไม่ใช่เลย มันกลายเป็นสำหรับผมเนี่ย ไม่ได้มีอะไรถ้าถ้าตามที่แบบความรู้สึกที่แบบว่าเราได้คุยกันนะไม่ได้มีอะไรคล้ายกันเลยนะครับ
แล้วประทับใจอะไรเขา
<laughs> ประทับใจอะไรเหรอก็คงเป็นคนที่แบบนิสัยดีแล้วก็น่ารักมากๆใช่
จีบจีบเขายังไงจีบเขา
ก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบตอนหลังเราทำงานใช่ไหมแล้วก็มีทั้งแบบได้คุยแล้วก็ไม่ได้คุยเหมือนที่วันนั้นอ่ะผมอ่ะไม่ได้เปิดตัวอะไรนะแต่คือเราก็ตอบตามจริงเพราะว่าเหมือนสถงสถานะอะไรเนี่ยเราก็แบบไม่ได้มาถามขอกันแล้วอะตัวผมก็โตแล้วแล้วผมก็ไม่ใช่คนมุ้งมิ้งแล้วก็แบบรู้สึกเขินนะถ้าต้องมานั่งแบบถามว่าแบบเป็นฟงเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าแบบสำหรับผมอะมันคือเกินจุดนั้นแล้วด้วยแล้วก็เราก็แบบ ไม่ได้คุยกับใครเลยอะไรเงี้ยก็คุยอยู่คนเดียวเราก็เลยรู้สึกว่าเออ มันไม่ไม่ถึงมันไม่เคยตกลงว่าเป็นคบกันหรือแฟนกันแต่สำหรับผมอะมันก็เหมือนแล้ว <laughs> อะไรเงี้ย
นานนานหรือยัง
ที่เลือกเลือกที่จะพูดเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรามีคนคุยแต่เราก็ไม่เปิดเผยว่าเราคุยกับใคร
ครับ อืม
ทำไมคนนี้เราถึงแบบเปิดเผยคุยทุกคน
คือคือช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยผมคุยคุยกันตัวผมก็คุยจริงๆอะนะผมก็คุยกันแบบจริงๆแล้วก็คนถามเยอะอะไรเงี้ยคนถามเยอะมากแล้วก็ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วก็ตอบตามจริงอะคือผมอาจจะไม่ได้หวานเหมือนคู่อื่นที่แบบว่า หรือทำอะไรให้มันดูสวีทอะไรเงี้ยตัวผมอะนะก็แบบอาจจะไม่ได้ค่อยลงอะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็คือตอบแบบจริงๆว่า ถ้าตอนนี้เราคุยแล้วคุยอยู่คนเดียวแล้วเราก็แบบ มีอยู่คนเดียวอ่ะมันก็คือคนคุยกันอ่ะมันก็เหมือนอ่ะมันก็ไม่ต่างจากแฟนอะไรเงี้ยนะสำหรับผมอะนะ
แต่แคปชั่นที่ลงแต่ละอย่างก็คือแบบว่าดูแบบหวานมากอย่างล่าสุดที่บอกแฟนฉันไม่ใช่แค่หนังแฟนฉันก็คือเธอเป็นแฟนฉัน
อ่าอ่าอ่า อ่าอันนั้นเป็นเป็นสไตล์เขาใช่ไหม <laughs> ที่เขาชอบลงน่ารักน่ารักคือเขาเขาเป็นคนที่ชอบเม้นอะไรที่แบบดูแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าตัวผมอาจจะไม่ค่อยได้พิมพ์หรือเม้นอะไรแนวนั้นก็คือว่ามันก็คงเป็นอะไรที่แบบทำให้แฟนๆหลายคนรู้สึกว่าได้อ่านแล้วก็รู้สึกแบบยิ้มไปด้วยอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับผมใช่
เอ อ
งั้นส่ง
ไก่แล้วต้องหล่อตลอด
ไม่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 ผมว่าตัวผมอาจจะแบบ สภาพนี้ได้ไม่นานอะไรเงี้ย <laughs> ก็คงแบบเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปบ้างเอาจริงๆก็ยังรู้สึกว่าแบบตัวเราอ่ะยังต้องมีความตลกไปด้วยเพราะมันคือชีวิตประจำวันของเรานะที่แบบเราเราอาจจะแบบเก๊กหล่อไม่ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วมันก็อาจจะมี สลับสลับกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
เขาขอไหมคะว่าขอให้คงอยู่ในสภาพนี้
มีมีก็มีมีบ้างที่บอกว่าแบบพี่นิ่งๆหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าตัวผมก็แบบว่านิ่งได้ไม่นานหรอกแต่จริงๆชีวิตผมเป็นคนที่ถ้าช่วงจริงจังก็จริงจริงจังนะเวลาแบบตลกก็จะตลกเวลาเครียดก็อาจจะมีเครียดบ้างอะไรเงี้ยครับผม
แล้วคนนี้จริงจังไหมแล้วคนนี้จริงจังไหม
จริงจังจริงจัง <laughs> จริงจังจริงจังอยู่แล้วจริงจังอยู่แล้วโอ้โหรัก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  อ่าอ่า
ไม่งั้นพี่ถามหน่อยว่าด้วยความที่เราเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันน่ะเราอยากจะพาเขามาอยู่ในโลกของเราไหมแล้วเราอยากอยู่ในโลกของเขาไหม
อืม ผมผมว่าอันอันเนี้ยผมสิ่งสิ่งที่เมื่อกี้เราผมยังพูดไม่จบก็คือว่าประมาณว่า มันแปลกมากตรงที่ว่าเราอาจจะไม่ได้มาอยู่แบบโลกเดียวกันมาก <laughs> เพราะว่าเราเราเราความเห็นไม่ตรงกันหลายอย่าง แต่ว่าไอ้ไอ้สิ่งเนี้ยมันแปลกดีที่แบบรู้สึกว่ามันทำให้เรายังคุยกันได้อยู่อะสำหรับผมก็คือว่าไอ้เรื่องนี้แหละที่แบบเราปรับความเข้าใจกันไม่ได้สักที คุยกันไม่ได้เถียงกันตลอดมันเลยอยู่กันนานนะมันแปลกดีมันไม่เหมือนคู่อื่นนะผมว่า แบบคือแบบอาจจะเถียงเรื่องงานเนี่ยผมจริงๆอะผมก็อยากทำงานหลายครั้งนะครับแต่ว่าด้วยความที่แบบความคิดเราอาจจะยังแบบไม่ได้ตรงกันร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็แบบเป็นหัวคิดที่แบบว่าเก่งมากๆคนหนึ่งอะนะที่เพราะว่าเขาชอบคิดงานเองเหมือนกัน เราก็ชอบคิดงานเองอะไรเงี้ยพอมันอยู่ด้วยกันมันเลยแบบเริ่มงานกันยังไม่ได้ เราเลยรู้สึกว่าถ้าลงอ่ะเราลงอะไรที่มันเป็นธรรมชาติน่ารักเหมือนสิ่งที่เราชอบคล้ายกันนะมันจะมีเรื่องดนตรี เรื่องเพลงที่เราชอบการร้องเพลงชอบดนตรีนะผมว่าก็อาจจะให้คนได้เห็นมุมนี้มากหน่อยมากกว่างานอะไรเงี้ยครับ
ก็แสดงว่างานคู่ก็มีติดต่อเข้ามา
มีมีมีผมว่าถ้าวันหนึ่งเราเราคุยกันรู้เรื่องขึ้นนะแบบยอมที่จะแบบว่า คนละครึ่งอะไรเงี้ยตัวผมจริงก็ยอมนะก็ก็เดี๋ยวเราก็อาจจะได้เห็นแบบงานที่มากขึ้น แต่ว่าผมว่าจริงๆว่าการทำงานที่ดีของเราก็อาจจะเป็นงานที่แบบ เกี่ยวกับด้านเพลง ด้านดนตรีด้านแบบว่าตลกตลกอะไรเงี้ยครับผม
พาเขามารู้จักสิงสาราสัตว์ของเราบ้าง
อืม
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าคือผมรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงแปลกๆเนี่ย เราต้องดูแลเองอะนะพวกสัตว์เลี้ยงแปลกๆแบบแต่ละคนไม่ได้ไม่ได้ชอบเหมือนกันหมดนะครับผมเหมือนว่าผมอยู่ดีผมจะอุ้มตัวเหี้ยไปเซอร์ไพรส์เขาเนี่ย มันไม่ได้แน่นอนนะฮะเราก็ต้อง ตัวเหี้ยหรือว่าตัวอะไรแปลกๆเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเลี้ยงของเราเองเหมือนเดิมครับผม
แต่เราก็ส่งจิ้งจกส่ง
อ่ะ
ไม่เราถ้า
แมวให้ดูไม่ใช่หรอ
เราพาเขามารู้จักน้องๆเราไหม ตัวเฮ่อะ
ไม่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 ถ้าถ้าตัวแปลกมากจริงจะไม่ไม่ได้ค่อยแนะนำให้ใครรู้จักอยู่แล้ว
เออตั้งแต่พี่ฟังมามุมโรแมนติกอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
มุมโรแมนติกผมเหรอผมว่าสำหรับผมเนี่ย ไม่ค่อยมีหรอก <laughs> ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีผมต้องพูดจริงๆว่าแบบว่าเราเราไม่ได้โกหกกันนะแต่ว่าเราเรามีความสุขตัวผมมันมีความสุขที่มันเป็นแบบนี้แหละที่แบบ เหมือนมันเรียนรู้ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันใช้เวลานานถึงสถานะตัวผมจะไม่ไม่ขอกันไม่ให้กันมีช่วงเวลาที่แยกย้ายมีช่วงเวลาที่กลับมาแต่คือตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบเราคุยกันอ่ะมันก็มีความสุขที่เราเป็นอย่างนี้กันนะครับผม
คุยกันนานหรือยัง
โอ้ผมผมจริงๆก็ มีช่วงที่ผมไปจีบหลายรอบอยู่ครับผมจนแบบว่าตอนหลังเรารู้สึกว่าแบบว่ามันต่างคนก็ต่างไม่ได้คุยกับใครอะนะแล้วเราก็ได้ได้มีโอกาสมาคุยกันแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบ มันดีแบบไม่ได้คุยกันอะใช่
ไอ้อย่างตอนที่จีบหลายๆรอบมันเหนื่อยไหมอ่ะ
ไม่เหนื่อยหรอกไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเหนื่อยตรงที่เถียงกันมากกว่า <laughs> คุยกัน
แล้วทำไมอยู่ดีถึงคลิกกันอ่ะ
ไม่มีครับเรายังไม่ได้คิดอะไรกันขนาดนั้น
ไม่มีไม่มี
ไม่ผมผมพูดแบบจริง
อ้าวแล้วไหนบอกว่าสิบสองสิงหาเป็นวัน
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ตัวอย่างอย่างที่ว่าเขาเล่นมุกว่าวันที่สิบสองสิงหาอะไรเงี้ยตัวตัวผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ให้วันนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าวันนั้นมันเป็นเป็นวันที่ของครอบครัวอีกอย่างหนึ่งอะนะตัวผมอยากมองว่าแบบว่าเออสิบสามก็ได้
ไม่
<laughs> ถ้าจะครบหรือแบบว่าตัวเราไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องระบุวันอะไรกันขนาดนั้นแค่ว่าคุยกันแล้วมีความสุขนะผมว่ามันก็โอเคแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่น่ารักน่ารักชอบพิมพ์อะไรดูน่ารัก
ทำไมถึงต้องจีบคนนี้เพราะอะไรเขามีอะไรดึงดูดที่รู้สึกว่าน่าจะมาเป็นแฟนเรา
ผมผมว่าน่ารักนั่นแหละน่ารักน่ารักแล้วก็แบบนิสัยดีแล้วก็ชอบร้องเพลงด้วยชอบร้องเพลงชอบทำดนตรีอะไรเงี้ยผมเป็นคนแบบชอบเวลาเขาร้องเพลงมากๆเพราะเขาร้องเพลงเพราะมากก็อยากให้แบบหลายคนได้เห็นไอ้ด้านที่เขาแบบร้องเพลงมันมันน่ารักเก่งมาก
เขายอมเป็นแฟนยอมคิดกับเรา
ไม่มีผมผม
ไม่มี
ผม ผมบอกจริง เรื่องหล่อผมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผม ไม่ไม่ไม่ผมหยอกผมหยอกก็คือผมรู้สึกว่านั่นแหละมันมันแปลกตรงที่ว่าเราไม่ได้คิดกันได้ทุกเรื่องเราไม่ได้คุยกันได้ทุกเรื่องเรื่องงานเราความเห็นไม่ตรงกันแต่เราน่าจะเป็นแค่เรื่องคำตอบง่ายๆเลยก็คือว่ามันอาจจะแค่มีความสุขในการคุยกันมันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยครับผม
อันนั้น
ก็มีมีบ้างนะการคุยไม่รู้เรื่องของเราอะแต่สำหรับผมมันว่ามันเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่าเราจริงๆผมเราก็ไม่ได้อายุน้อยกันแล้วนะทั้งคู่แล้วก็แค่รู้สึกว่าแบบถ้างานไหนความคิดไม่ตรงกันอะไรเงี้ยเราก็แค่ไม่ทำแค่นั้นเองใช่ครับผม
นะพอเปิดตัวเป็นไงคะคนแบบแซวเราเยอะไหมคะแบบว่ามี
แซวแซวจริงๆอะแซวตั้งนานแล้ว <laughs> แซวตั้งแต่ทั้งตอนยังไม่ได้คุยทั้งตอนคุยนะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยที่อาจจะไม่ได้เห็นผมหวือหวามากหรือผมที่แบบว่าต้องลงอะไรแบบเยอะอะผมอะเพราะว่าผมผมรู้สึกห่วงความรู้สึกคนนะการที่ว่าแบบว่าผม ถึงเราจะมั่นใจในในการคุยกันแค่ไหนมั่นใจในความมั่นคงแค่ไหนแต่ผมยังรู้สึกว่าแบบมันมีตัวอย่างให้เห็นหลายๆคู่นะว่าแบบอย่าไปตัวผมอาจจะไม่รู้สึกว่าเราไม่ต้องไปหวือหวาอะไรเกินเพราะว่าเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะพอคนผิดหวังหรืออะไรอ่ะเราเดาไม่ถูกหรอกว่าชีวิตสองคนมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างมันกลัวทำให้คนอื่นผิดหวังอะไรเงี้ยก็รอให้เวลามันแบบเป็นตัวที่แบบค่อยๆทำให้เห็นอะไรมากขึ้นมากขึ้นดีกว่าครับผม
แล้ววันนี้ถือว่าเรียกแฟน เรียกแฟน
โอ้โหผมไม่เคยเรียกกันอย่างนั้นเลยตัวผมนะไม่เคยเรียกกันเลยจริงๆแต่ว่าสถานะมันเหมือนกันสถานะน่ะมันไม่ต่าง
เรียกที่รัก แฟนฉันเนี่ย
<laughs> ใช่โอสถานะมันก็คือเหมือนแฟนเหมือนอะไรทุกอย่างอะแต่ว่าแบบตัวตัวผมไม่ใช่เป็นคนที่แบบ แฟนจ๋า <laughs> อะไรเงี้ย
อ๋อแสดงแสดงแสดงว่าแสดงว่าทุกวันนี้ก็คือทำทุกอย่างก็คือเหมือนแฟนกัน
เหมือนสำหรับผมอะก็คือเหมือนเรากลับมาคุยกันครั้งนี้คือแบบมันก็คือเหมือนอะเราไม่ได้ไม่ได้ต่างคนไม่ได้มีใครนะเรามีกันแค่คุยกันสองคนอะมันก็คือมันไม่ต่างอะแล้วผมไม่รู้จะพูดยังไงอะไรเงี้ยใช่
แล้วพี่จะพาดหัวว่าได้ว่าอะไรบ้าง
ไม่ก็เห็นโอ้เห็นเห็นจริงๆอย่างวันนั้นที่ว่าเห็นทุกคนพลาดว่าอะไรนะเปิดตัวอะไรเงี้ย วันนั้นนะผมเหมือนน้องๆก็ถามในตอนผมไลฟ์แล้วเขาก็ถามผมผมก็ไม่รู้จะตอบไงก็ก็ตอบจริงๆนะสำหรับผมเนี่ยคือ สภาพผมสองคนอ่ะ ผมต้องเรียกมันอย่างเงี้ยเออสภาพสภาพของเราสองคนอ่ะมันไม่ใช่แบบเด็กที่มากุ๊กกิ๊กแล้วนะมันก็คือสำหรับผมมันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ต่างจากแฟนละแค่ว่าทุกอย่างว่าแบบใครจะเรียกอะไรก็ได้เลยอะไรเงี้ยผมก็คือแบบเหมือนมีความสุขที่ได้ได้คุยได้เจออะไรเงี้ยมันก็มีความสุขมากๆครับผม
ชื่นชื่นหัวใจใช่ไหม
ดีก็คือก็ดีดีดีมากๆนะ
แล้วเราเรียกเขาว่าอะไรอ่ะ เก๋ไก๋สไลเดอร์เหรอ
เรียกแฟนกันว่า
ไม่ผมบางทีก็ก็น่าจะเรียกก็น่าจะมีมีคำว่าว่า
ที่รัก
ที่รักก็เคยมีเรียกบ้างนะครับผม <laughs> แล้วก็ผมกำลังนึกอยู่ ตัวนะน่าจะเรียกตัวเหมือนกันนะตัวใช่ใช่ใช่เขาก็เรียกผมเรียกผมพี่ ต้องเป็นแค่ตัวเองนั่นแหละตัวอื่นไม่ได้ใช่ใช่ฮะ
พี่ควรถามหน่อยค่ะคือแบบว่าด้วยความที่จังหวะเดียวกันเนาะคือว่าเออแฟนเก่าของไก่เขาก็เปิดตัวแฟนเออแล้วมันเหมือนแบบจังหวะ
อืม อืมอืมครับผม
เหมือนว่าเออมามาแบบมีคนรู้ใจพร้อมกันเหมือนแบบว่าทำ
อืมอืม ใช่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วตัวตัวผมก็ได้ไปดูนะครับผมแล้วก็อะไรแต่ผมมองว่าแบบ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบเราเราต้องทุกคนต้องให้เกียรติกันนะแล้วก็ต้องมองว่าถ้าเขาแบบเป็นคู่ที่น่ารักเราก็ต้องเปิดใจแล้วก็คือทุกคนแบบน่ารักหมดอะไรเงี้ยครับถ้าทุกคนเขาจะได้ทำงานด้วยกันหรือว่าแบบส่งเสริมกันนะเราก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็รู้สึกแบบต้องยินดีกับเขาอะไรเงี้ยครับผม ไม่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 ผมผมโตแล้วผมอายุสามสิบแล้วผมแบบจริงๆไม่ได้คิดเรื่องอะไรพวกนี้เลยครับผม
ไม่ใช่คอนเทนต์เนาะไม่ใช่
เออใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
พวกกลัวแบบไปเขียนข่าวเออกลัวเขียนข่าวแล้วเป็นคอนเทนต์อ่ะ
โตเหรอหรืออะไร อ๋อไม่ไม่ไม่ ผมอะไม่ไม่ไม่ใช่คอนเทนต์อะไรสักอย่างผมเป็นคนไม่ไม่โกหกคนอยู่แล้วเหมือนผมบอกอะ <laughs> เหมือนเหมือนความรู้สึกเราเป็นยังไงเราก็บอกอย่างนั้นเราคุยกันยังไงเราไม่ได้ตกลงอะไรเราตกลงอะไรกันเราให้เกียรติซึ่งกันและกันมันก็เป็นแบบตามที่ผมบอกอะครับผมใช่
อย่างนี้สาวๆอกหักทั้งประเทศนะคะ
โอ้ยไม่อกหักหรอกใช่ สภาพผมมีคนอกหักด้วยใช่ไหม <laughs> ไม่หรอกก็คือผมรู้สึกว่าผมก็อายุเยอะแล้วอะแล้วก็ผมไม่ได้แบบมีแบบ ไม่ได้มีแบบเหมือนถ้าเรียกก็เหมือนถ้าคนเรียกแฟนใช่ไหมก็ไม่ได้มีคนคุยที่แบบอย่างนี้มานานมากแล้วด้วยนะผมก็รู้สึกว่าแบบทุกคนก็ต้องแบบยินดีกับพวกเราด้วยนะอะไรเงี้ยใช่เหมือนที่แบบเวลาผมเห็นคู่ใครเราก็ต้องยินดีดีใจกับเขา
แต่งงานเลยไหมคนนี้แต่งงานเลยไหม
โอ้ยเรื่องแต่งงานต้องดูให้ให้รอดก่อนต้องให้สองคนอยู่กันรอดก่อนนะครับผมใช่ครับ
มองมองเห็นภาพเขาเป็นเจ้าสาวเราเลยไหม
ผมเห็นภาพเลยครับ ผมว่าต้องเห็นภาพที่ว่าทำงานคู่กันให้ได้ก่อน แล้วก็ไม่เถียงกันแล้วก็แบบว่าคุยกันรู้เรื่องเคลียร์ๆทุกอย่างก่อนเนี่ยผมว่ามันก็อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตใช่ตัวผมอาจจะอายุเยอะแล้วแต่เขายังอายุน้อยกว่าก็อาจต้องให้เวลาอะไรอีกหลายๆอย่างเนี่ยครับผม
แต่เหมือนอย่างเรื่อง spy ก็คือทางอย่างเรื่อง
อืม
spy ก็คือฝั่งนั้นน่ะเหมือนโดนโจมตีว่าแบบมาเปิดหลังเรา
อืม
เพราะว่าต้องการที่จะแบบ
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ก็คือคืออยากบอกทุกคนเลยนะว่าผมส่วนตัวเนี่ยผมก็ไปอ่านคอมเมนต์นะครับผมหลายคนที่ไปผมบอกว่าอยากอยากให้แบบว่าผ่อนคลายนะอย่าไปเครียดอย่าอย่าไปแบบว่าอย่าไปอย่าไปเปรียบเทียบนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องต้องให้เกียรติทุกคนคือ ถ้าใครดูอะไรแล้วนี่ก็เราก็แค่แบบอยู่เฉยๆไปก็ได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวผมก็ต้องให้เกียรติกันอยู่แล้วแล้วก็เขาก็ไม่ได้แบบมาโจมตีอะไรฝั่งผมเลยนะครับผมฝั่งเขาก็น่ารักในแบบของเขานะครับผม ก็ต้องเปิดใจแล้วก็ให้เกียรติกันและกันทุกคนด้วยครับผมอะไรเงี้ยใช่ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ